สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมีเกมมาแนะนำก็คือ Black Clover M หรือ Black Clover Mobile นะฮะ ก็เกมเนี้ยก็จะเป็นอ่าเกมแนว Turn Based อาร์ พี จี นะครับ ก็จะเป็นเกมแนวแบบพวกเก็บเวลครับ เก็บตัวละครทำทีม สี่ ตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เอาไปลงด่านหรือว่า พี วี พี นั่นเองครับผมครับซึ่งเกมนี้ก็จะมีระบบตัวละครที่แตกต่างกันนะครับ ก็คือจะมีสายสีแดงนะครับ สายสีฟ้าแล้วก็สายสีเขียวนั่นเอง ซึ่ง patch นี้ก็คือซีซั่นสองแล้วนะครับ เพราะซีซั่นหนึ่งไม่ได้เอามาลงก็คือ ก็จะมี patch โนเอลเนาะชุดว่ายน้ำโผล่มาในซีซั่นนี้นะครับ ครับระบบตัวละครจะมีอะไรบ้างเรามาดูกันนะคือหน้า skill skill นี่ก็คือการ์ดนะครับที่เอาไว้ใส่บางทีก็จะมีตามตัวละครนั่นเองแต่นี้ผมยังไม่มีนะฮะแล้วก็เอามาใส่การ์ดประจำตัวของเขานั่นเอง ต่อมาก็จะเป็น skill ที่ใช้มันสูงสุดถึงเลเวลห้านะครับ เราก็อัพถึงสูงสุดเลเวลห้า passive passive สีเขียวนี่ก็คือเราต้องอัพให้ตัวละครเป็น แอล อาร์ ก่อนนะฮะ ส่วน passive สีม่วงคือเราจะต้องอัพเกรดให้ตัวละครเป็น สอง ดาวนะครับ มาดูส่วนของดาวนะครับ ก็คือการเสริมแกร่งนั่นเอง เสริมแกร่งให้มันได้เป็น สอง ดาว passive ก็จะขึ้นนี่ฮะตามเลเวลเลย ความเสียหายบวกสิบตามนี้เลยครับ ต่อมาการใส่อุปกรณ์นะฮะ ถ้าเริ่มต้นมามันก็จะไม่ได้ แอล อาร์ อย่างนี้นะครับ แต่ที่ผมเล่นมาซีซั่นหนึ่งแล้วครับ ผมก็เลย ถ้าเริ่มต้นมันก็จะแจกพวกของ เอส อาร์ อะไรเงี้ย เราก็เอามาใส่ก่อนนะครับ ซึ่ง status ต่างๆของพวกตัวละครเนี่ย ก็จะมาจากอุปตัวอุปกรณ์นั่นเองครับ ก็คือบวก Attack บวก Attack บวก เอช พี นี่ครับ ก็จะมีออฟหลัก แล้วก็ออฟรอง มันก็จะบวกค่าตามออฟต่างๆ นั่นเองก็คือก็จะมารวมๆอยู่ใน status ตรงนี้นั่นเอง ซึ่งแน่นอนครับเกมแนวนี้ถ้า status มากเราก็ตัวละครเราก็จะแข็งแกร่งขึ้นครับเรามาดูระบบการเล่นกันบ้างเลยค่ะก็การเล่นก็จะมีทั้งหมด สี่ skill นะครับ skill ที่ หนึ่ง ก็ตีปกตินะครับ ส่วนมากเกมนี้ skill ที่ สอง จะเป็น skill ที่ดีนะฮะ อันนี้ก็คือ Ultimate นะครับ เป็นเกมที่ภาพสวยมากฮะ ถ้าเราปรับสุดภาพสวยมาก แล้วเกมก็จะมานี้ครับ ก็จะมี skill ประสาน skill ulti skill สอง แล้วก็ skill หนึ่งนะฮะ ซึ่ง damage หรือว่า status ตัวละครเนี่ย เราก็จะต้องตามสายของเขาด้วยนะฮะ เรามาดูอีกระบบหนึ่งก็คือระบบแพ้ทางกันนะฮะ ซึ่งพลังจะชนะ sense นะฮะ หรือสีแดงชนะสีเขียว สีเขียวชนะสีฟ้า แล้วก็สีฟ้าชนะสีแดง เราก็จะวนไปอย่างนี้ ถ้าเราชนะธาตุมันก็จะขึ้น great บนหัวอย่างนี้ฮะ ส่วนถ้าเราแพ้ธาตุเราก็จะขึ้น bad อย่างนี้ฮะ ครับระบบเกมก็จะมานี้ฮะ ครับเป็นไงครับสำหรับตัวเกมของ Black Clover M นะครับ ถ้าใครอยากเล่นก็ไปดาวน์โหลดกันได้แล้วนะครับที่ App Store หรือว่า Play Store ก็มีหมดเลยนะครับ สวัสดีครับ